เดี๋ยวป๊อปจะมาบอก keyword สำคัญให้เลยว่าสิ่งแรกที่เราควรจะคำนึงถึงนั่นคืออะไร เดี๋ยวลองถามครูพิมพ์ว่าครูพิมพ์จะให้อะไรเป็นอันดับแรกแล้วคิดว่าตรงใจป๊อปหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ป๊อปจะพามาดูครูพิมพ์เขาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าเวลาพิมพ์กับป๊อปทำคอนเทนต์เนี่ยนะคะทำคอนเทนต์สอนอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่เคยทำคอนเทนต์แบบว่าดูว่าครูพิมพ์กับครูป๊อปออกกำลังกายยังไงนะคะ คลิปนี้ก็เลยนะคะ มาบอกนะคะว่าเทคนิคที่ทำให้โปรแกรมของเรานะคะ ดีมากขึ้นแล้วก็เป็นอันดับต้นๆที่เราจะต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะไปสนจำนวนครั้งที่เราจะฝึก หรือว่าเราควรจะพักเท่าไหร่ค่ะ สิ่งนั้นคืออะไรเนาะแต่ก่อนอื่น อันนี้ครูพิมพ์กำลังเล่นท่าน่าจะเป็นท่า kickback นะคะ ฝึกกับยางยืดนั่นเอง ตอนนี้ครูพิมพ์รู้สึกล้าไหมคะตอนนี้
ล้ามากๆเลยค่ะ
ล้า เพราะว่าเห็นครูพิมพ์สั่นมากครูพิมพ์เหลืออีกเท่าไหร่คะ
ขออีก3ทีค่ะ
ขออีก3ทีเห็นไหมคะโฟกัสก้นมากๆ จุดประสงค์ครูพิมพ์วันนี้นะคะครูพิมพ์นะคะ น่าจะเปิดด้วยท่าแรกก็คือท่ากระตุ้นกลุ่มกล้ามเนื้อก้นนั่นเอง และมาดูว่าครูพิมพ์น่าจะไปต่ออะไร น่าจะเป็นดัมเบลแน่เลยค่ะทุกคน น่าจะเป็นดัมเบลนะคะ squat โดยใส่ยางยืดไปด้วยเมื่อกี้มีการกระตุ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าใส่ยางยืดด้วย มีการถีบ มีการม้วนสะโพก เก็บรายละเอียด การหายใจเยี่ยมมาก ถือดัมเบลไว้ตรงบ่าแบบนี้ค่ะเนาะ จะเห็นได้ว่าครูพิมพ์เนี่ยใช้อุปกรณ์ 2 อย่างก็คือมียางยืด เราก็มีดัมเบล 2 อย่างนั่นเอง ครูพิมพ์จะเล่นกี่ท่าคะเนี่ย
สองท่าก็พอแล้วค่ะ
<laughs> ครูพิมพ์เล่น 2 ท่านะคะเนาะแต่ว่าน่าจะเล่นกี่เซตคะ
โอ้ สองท่าสี่เซตค่ะคุณป๊อป
อ่ะ2ท่า4เซตนะคะแต่ครูพิมพ์ก็จะพักเนาะ เดี๋ยวป๊อปจะมาบอก keyword สำคัญให้เลยว่าสิ่งแรกที่เราควรจะคำนึงถึงนั่นคืออะไร เดี๋ยวลองถามครูพิมพ์ว่าครูพิมพ์จะให้อะไรเป็นอันดับแรกแล้วคิดว่าตรงใจป๊อปหรือเปล่า
อันดับแรกนะคะที่อยากให้คำนึงถึงเลยนะคะก็คือเรื่องของฟอร์มในการเล่นนั่นเองอะค่ะเพราะว่าถ้าต่อให้เราเล่นหนักนะคะแต่ว่าถ้าฟอร์มเราไม่ได้นะคะยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะดังนั้นเรื่องฟอร์มสำคัญมากๆเลยค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้เป็นคำตอบที่ตรงใจป๊อปมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จุดประสงค์ป๊อปเนี่ยต้องการมาบอกว่าก่อนที่เราจะไปรู้ว่าจำนวนครั้งเราควรฝึกเท่าไหร่ มือใหม่ที่ควรจะคำนึงถึงก็คือฟอร์มการเคลื่อนไหวในท่านั้นๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้แบบนี้ค่ะ จะทำให้เราสามารถไปเล่นนะคะท่านั้นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็โฟกัสกลุ่มกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นอย่างท่านี้ค่ะครูพิมพ์เล่นกับยางยืดใช่ไหมคะครูพิมพ์ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าท่านี้ถ้าเราอยากจะได้กลุ่มกล้ามเนื้อก้น อยากจะเล่นท่านี้เราควรจะโฟกัสยังไง เราควรจะวาง position ยังไง หรือว่าครูพิมพ์ไปเล่นกับดัมเบลนะคะ ท่า squat เนี่ยครูพิมพ์ก็ต้องรู้มาก่อนว่าท่า squat เนี่ยนะคะจัด position ยังไง แล้วถือดัมเบลยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้มันท้าทายมากขึ้น ยกตัวอย่างค่ะเมื่อกี้เอาครูพิมพ์มานี่เลยละกันนะคะป๊อปใช้ครูพิมพ์มาอธิบายให้เลยละกัน ตอนนี้ค่ะครูพิมพ์เนี่ยนะคะออกกำลังกายด้วยมีการใช้นะคะอุปกรณ์ 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คือยางยืดที่ครูพิมพ์ฝึกอยู่นะคะกับดัมเบลที่ครูพิมพ์ฝึกอยู่ครูพิมพ์จะเล่น lower body โดยการกระตุ้นก่อนแล้วค่อยไปเล่นขานั่นเอง จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำคัญที่สุดก็คือฟอร์มการเคลื่อนไหวนั่นเอง โปรแกรมเนี่ยมันก็จะ สนุกมากขึ้นแล้วก็ท้าทายมากขึ้น เพราะว่าอุปกรณ์นะคะแต่ละอย่างเขาจะมีข้อดีแตกต่างกัน ถ้าถือว่าครูพิมพ์ทำท่า kickback นะคะแบบนี้ครูพิมพ์อาจจะใช้ดัมเบลไม่ได้ เพราะว่าดัมเบลเขาไม่ได้มีแรงต้านนะคะในมุมนี้ที่สามารถทำให้เราถีบขาขึ้นได้ครูพิมพ์ก็อาจจะเลือกใช้เป็นยางยืดแบบนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือยางยืดแล้วก็ไปต่อด้วยดัมเบลแต่ว่าใส่ยางยืดด้วยเพื่อกระตุ้นกลุ่มกล้ามเนื้อก้นดังนั้นค่ะก่อนที่ครูพิมพ์จะไปดูเทคนิคพวกนี้ครูพิมพ์ก็ต้องรู้จากฟอร์มที่ถูกต้องแล้วก็รู้ว่าเขาจะฝึกท่านี้เขาจะต้องเคลื่อนไหวและจัด position ยังไงพอป๊อปพูดแบบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบดูครูพิมพ์ออกกำลังกายอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่มียางยืดเลยนะคะพิมกับป๊อปก็เปิดขายอยู่นะคะคนที่ซื้อนะคะก็จะมี5เส้น5ระดับให้กันนะคะที่เราสามารถซื้อไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วก็ความแข็งแรงของเราได้เลยเพราะว่าอย่างครูพิมพ์ฝึกเนี่ยจะเห็นได้ว่าครูพิมพ์มีการวางดัมเบลไว้เยอะเลยเพราะว่าจะเลือกน้ำหนักให้เหมาะกับความแข็งแรงของตัวเองเซตแรกครูพิมพ์อาจจะใช้10กิโลเซตต่อไปเริ่มล้าครูพิมพ์ก็อาจจะ drop ลงมาเหลือ7กิโลยางยืดเมื่อกี้ครูพิมพ์เล่น kickback ครูพิมพ์ เล่นน้ำหนักสีเข้มๆแบบนี้เลยหนักมากเซตต่อไปเริ่มล้าครูพิมพ์ก็ลดน้ำหนักลงมานะคะเพื่อให้ฟอร์มของเรายังนิ่งและเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดดังนั้นค่ะถ้าใครสนใจนะคะพิมพ์กับป๊อปก็มีคอร์ส mini band course เปิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาซื้อยางยืดใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยก็จะเล่นไม่เป็นหรือไม่รู้จะเล่นท่าอะไรซื้อน้องมาแล้วเนี่ยก็จะโยนน้องไว้ข้างตะกร้าผ้าแล้วสุดท้ายน้องก็จะห่อเหี่ยวแล้วก็หมดการใช้งานเกินไปดังนั้นค่ะอย่างที่ป๊อปบอกว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายข้อดีของเขาก็จะมีข้อดีแต่ละอย่างกันออกไปแต่สิ่งสำคัญที่ป๊อปอยากจะให้ในคอร์สนี้ก็คือป๊อปอยากจะสอนให้ทุกคนจัด position ได้นะคะควรจะจัดยังไงและอธิบายอย่างละเอียดสอนตั้งแต่การจัด position เลยแบบนี้และเราสามารถเอายางยืดเนี่ยไป adapt ใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นได้เช่นดัมเบลบาร์เบล gym ball หรือตัวเปล่าก็ได้เพื่อให้โปรแกรมของเราหลากหลายมากขึ้นเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ป๊อปกำลังจะเอามาส่งนะคะเพราะว่ามีนักเรียนสั่งซื้อกันค่อนข้างเยอะเลยในกล่องนะคะป๊อปอยากจะบอกว่าพิมพ์กับป๊อปเนี่ยตั้งใจทำมากๆโดยที่จะเขียน Pleasure Fit แล้วก็มี mini band course ไว้ให้ด้วยก็คือแพ็กเกจสวยมากอันนี้ตั้งใจเลือกกันมากกล่องเนี่ยใช้เวลาเลือกแบบโอ้โห นานมากประมาณ 2 อาทิตย์กว่าจะได้สั่งพิมพ์มานะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยพิมพ์กับป๊อปก็จะมีอันนี้ไปให้นะคะ ก็คือ 5 เส้น 5 ระดับด้วยกัน แล้วก็จะมีข้อความบอกในนี้ด้วย เพราะว่าพิมพ์กับป๊อปเนี่ยให้ความสำคัญกับท่าการเคลื่อนไหวมากๆเลย เราซื้ออุปกรณ์ไปแล้วเราควรจะมีคู่มือไว้เรียนถูกต้องไหมคะ ดังนั้นพิมพ์กับป๊อปสอนนักเรียน online training แล้วก็สอนนักเรียน private มาเยอะมากเลย ดังนั้นอันนี้คือปัญหาที่นักเรียนเจอพิมพ์กับป๊อปก็เลยอยากจะทำมาเพื่อตอบโจทย์ให้นักเรียนนะคะ ที่เข้ามาเรียนแล้วก็ซื้ออุปกรณ์อันนี้แล้วก็แถมคู่มือการสอนใช้ด้วยนะคะ ยางยืดเนี่ยเขาก็จะได้ถูกใช้งาน ดังนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถาม inbox ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดแล้ว เพราะว่าน้องสวยมากๆเลย แล้วว่าพิมพ์กับป๊อปอะทำจากใจมากๆ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีกับตัวเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้พิมพ์ออกกำลังกายไปก่อน แต่เดี๋ยวป๊อปจะไปแล้ว เพราะว่าป๊อปมีสอนนะคะ บ๊ายบาย